สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับทุกท่านทุกคนครับยินดีต้อนรับ เอฟ ซี ทุกท่านเข้าสู่ช่องพ่อไสวพารวยครับ เอฟ ซี ครับ ก็ตามแนวทางมื้อนี้ อ่าได้ยินข่าวว่ามีห้างผึ่งอยู่ต้นไม้ต้นหนึ่งใหญ่ห้างใหญ่ครับ เอฟ ซี ครับมีอยู่ทั้งสองห้างว่าสันว่าต้นไม้ต้นนี้เป็นต้นที่ว่าต้นใหญ่คือกันครับ เอฟ ซี ครับ คล้ายๆว่าลูกค้าเทวดาแม่ธรณีภูมิเจ้าที่เจ้าทางเพิ่นสิอาศัยอยู่นะครับเนาะผึ่งแล้วก็เลยมาอาศัยอยู่นำกันครับ เอฟ ซี ครับให้ เอฟ ซี ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเด้อทางช่องเป็นเพียงแค่แนวทางทางช่องเป็นเพียงแค่สื่อกลางเท่านั้นนะครับเนาะกสิพา เอฟ ซี ย่างเข้าไปเบิ่งต้นไม้ผึ้งหลายนะครับเนาะเป็น ต้นไม้รังผึ้งครับ เอฟ ซี ครับสิเป็นแบบใดอ่าแอดสิพาเข้าไปเบิ่งนะครับเด้อ เอฟ ซี ครับ ครับ เอฟ ซี ครับสำหรับต้นไม้ต้นนี้เนาะมาต้นใหญ่มาหือไม้ดีครับ เอฟ ซี ครับ สมกับว่าผึ้งอยู่นะครับเนาะต้นไม้ส่วนหลายผึ้งสิเขาสิอยู่ก็สิเลือกอยู่อ่าต้นไม้อย่างสีใหญ่อย่างสีแหละครับ เอฟ ซี ครับ ก็เป็นตา ทางว่า อ่าห้างผึ้งนี่ครับ เอฟ ซี สิขวางตะเวนอยู่เด้ครับ มันอยู่สูงนะครับเนาะเดี๋ยวแอดสิพาไปเบิ่งครับ เอฟ ซี ครับ แล้วก็สิอ่าให้เบิ่งทีละห้างเนาะครับเนาะเพราะว่า มันอยู่สูงครับ เอฟ ซี ครับก็สิดึงเข้ามาให้เบิ่งแต่ละกิ่งแต่ละอัน นะครับเนาะเดี๋ยวหามุมก่อนครับ เอฟ ซี ครับว่าเออ เอาบาดนี้ได้มุมแล้วครับ เอฟ ซี ครับ ได้มุมแล้ว สี ดึง เข้ามาให้เบิ่งนะครับเด้อ โอ้ใส่ละครับ เอฟ ซี ครับ อ่ะนี่ครับ เอฟ ซี ครับสำหรับอีกห้างหนึ่งครับ เอฟ ซี ครับ อีกห้างหนึ่งใหญ่กว่านี้นะครับห้างหนึ่งสิใหญ่กว่านี้แล้วก็ว่าเบิ่งเฮาเบิ่งห้างแรกก่อนครับ เอฟ ซี ครับ ขวางตะเว้นอยู่ครับ เอฟ ซี ครับ ห้างผึ้งนี่ครับรังผึ้ง สำหรับสองรังนี้นะครับขวาง ขวางตะวันอยู่ครับ เอฟ ซี ครับจะเป็นต้นไม้ก็เป็นกิ่งออกมาสองข้างนะครับเนาะ ผึ้งไปทำรังอยู่ระหว่างกิ่งซ้ายกับกิ่งขวากิ่งขวากับกิ่งซ้ายครับ เอฟ ซี ครับเอาอันนี้ก็บอกไทยแน่ลาวแน่เด้อครับเด้อผสมผสานกันไปครับ เอฟ ซี ครับแล้วก็เฮาก็สิพาเบิ่งต้นไม้อีกเพื่อมีโชคลาภครับอาจจะได้ตัวเลขเด็ดๆไปฝากไปตอน เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนนะครับเนาะไปไปเบิ่งอีกมุมหนึ่งครับ เอฟ ซี ครับ ครับนี่ก็เป็นอีกมุมหนึ่งเนาะครับเนาะ อ่ามุมนี้ อ่า ไปเบิ่งไก่บ่ได้ครับเพราะว่าต้นไม้มันไอ้นั่นกันอยู่ครับก็เลยพา เอฟ ซี ครับว่าเบิ่งอ่า ใกล้ๆนะครับอยู่ ใต้ใต้ใต้ห้างผึ้งครับ เอฟ ซี ครับข้างบนก็เป็นห้างผึ้งนะครับเนาะ เอา เอาเฮ็ดจังไดเนาะ เอฟ ซี ค่อยสิเห็นหมดทุกคนเนาะครับเนาะ ให้ เอฟ ซี เบิ่ง เอา เดี๋ยวดึงเข้ามาให้เบิ่งใกล้ๆจนสุดๆเลยเนาะครับเนาะ เอฟ ซี ครับ คุณนะ อ่าขนาดว่าอยู่ช่วงสูงนะครับ เอฟ ซี ครับกันนั่งได้ซ้ำนี้เนาะครับเนาะ เอา อันนี้สำหรับเป็นห้างเผิงใหญ่ที่สุดครับ เอฟ ซี ครับ กว้างประมาณจากว่าหนึ่งครับ ห้างนี่นะครับเนาะกว้างประมาณจากว่าหนึ่ง ให้ไร่ก็อยู่กับห้างเผิงครับ เอฟ ซี ครับ อยู่กับห้างเผิงน้ำอยู่กับต้นไม้น้ำที่ใหญ่ที่สุดครับ เอฟ ซี ครับ เป็นต้นใหญ่ที่สุดเป็นสองงามออกไปนะครับนะ สาธุเด้อลูกค้าเทวดาแม่ธรณีภูมิเจ้าที่เจ้าทางเทวดาเทวบุตรเทวดาที่อาศัยต้นไม้อยู่ในแห่งนี้นะครับเนาะขอจงประทานโชคลาภให้กับ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนนะครับเด้อสาธุสาธุ เอาบาดนี้มาเบิ่งต้นลำต้นของต้นไม้ครับ เอฟ ซี ครับว่าใหญ่ขนาดไหนเนาะครับเนาะสิอยู่ใกล้ๆข้างศาลาใหญ่เลยครับเด้อ เอฟ ซี ครับ สำหรับลำต้น ของต้นไม้ต้นนี้นะครับ รู้สึกว่าเป็นต้นอีหยังบุครับ เอฟ ซี ครับคันมันเท่า ทางบ้านนอกทางแอดเอ่อ เอิ้นกับสีโค้งสิเป็นต้นยิ้วผา ครับ เอฟ ซี ครับ ต้นยิ้วผา นะครับเนาะ ใหญ่ที่สุดครับ แต่ว่าสำคัญที่สุดบัดนี้นะครับเนาะแอดเห็นแล้วครับ เอฟ ซี ครับ เห็นแล้วครับ เอฟ ซี ครับ เห็นยังไงวะติครับ เอฟ ซี ครับสีผ้าเข้าไปเบิ่งใกล้ๆครับ เอฟ ซี ครับ อันนี้แอดดึงภาพเข้ามาเลยครับเด้อสีผ้าเข้าไปใกล้ๆครับ เอฟ ซี บัดนี้เห็นอีหยังวะติเห็นโชคครับ เอฟ ซี ครับ โชคใหญ่ อ่าเฮาสิได้โชคนำกันครับ เอฟ ซี ครับ โชคตัวใดวะติโชคใดวะติแล้วก็สิให้ เอฟ ซี เบิ่งแล้วก็ตีเอาเด้อครับเด้อ อันนี้นะครับเนาะ เอา เอฟ ซี เห็นอันไหนครับ เอฟ ซี ครับเห็นเป็นตัวใด เห็นบ่ครับ เอฟ ซี ครับนะครับเนาะ แอดสิดึงภาพเข้ามาใกล้ๆสิได้เห็นน้ำกันอย่างชัดเจนครับ เอฟ ซี ครับ เบ้ย เอฟ ซี เอ้ยบาทนี่ นะครับเนาะ งามขนาดครับ บ่ได้สังเกตจักเทียบาทนี่ครับ เอฟ ซี ครับแอดสังเกตแล้ว มาเบิ่งแล้วสังเกตแล้ว ย่างอ้อมเบิ่งอีกครับ เอฟ ซี ครับว่าเห็นอยู่ไสอีกบ่ มีอันเดียวครับ เอฟ ซี ครับมีอันเดียวมีตัวเดียว เอา เข้ามาเบิ่งใกล้ๆ ใกล้ปานนี้เนาะครับเนาะชัดเจนครับ เอฟ ซี ครับ เอาบาทนี้เฉลยครับ แต่ว่าเห็นตัวเดียวนะครับเด้อ เอฟ ซี ครับเดี๋ยว แอด ซี ซี เบิ่งเนาะครับเนาะเห็นบ่ครับ เอฟ ซี ครับ มีเจ็ดตัวเดียวครับ เจ็ดตัวเดียวนี่บ่มีหยังใส่ บ่เห็นเลขหนึ่งเลขหยังอยู่ใส่เลยครับเห็นเจ็ดตัวเดียวโคโลอันนี้เป็นเป็นกิ่งไม้นะครับบ่มีคนไปแต่งไปหยังมันนี่ครับ มันเป็นตาไม้ของมันเองครับพี่ครับ เจ็ด นะครับเนาะ เจ็ดตัวเดียว มีเจ็ดตัวเดียวครับพี่ครับ เสี่ยวหยังใส่ แอดก็เลยมาเห็นอีกตัวหนึ่งครับพี่ครับ อ่าเลขเจ็ดตัวเดียวครับ เอฟ ซี ครับ เจ็ดบ่มีก็ต้องเอาศูนย์ใส่เนาะครับเนาะมันมีเจ็ดตัวเดียวอันบ่ ก็ต้องเอาศูนย์ใส่ครับ เพราะว่าเจ็ดงามอีหลีครับป่านคนเขียนอรดป่านแต่งเอารถ ป่านแต่งเอาเอาบาดนี้เห็นอีกแล้วครับ เอฟ ซี ครับแต่ว่ามันอยู่คนละจุดเลยครับเด้อ อยู่คนละจุดละหม่องนะครับเนาะเอาสีให้เบิ่งอีกตัวหนึ่งครับ เอฟ ซี ครับ เอาได้เจ็ดมาแล้วตัวหนึ่งเนาะครับเนาะเอาหยังใส่บัดนี้ เอาศูนย์ใส่ ศูนย์มาจากใส่บัดนี้ครับ เอฟ ซี ครับ ศูนย์เอาอยู่นี่ก็ได้ครับนี่ นี่ครับ เอฟ ซี ครับมดมองกล้องเลยนี่ หัน ศูนย์มดมองกล้องอยู่ครับ เอฟ ซี ครับ ป้าดตัว แล้วไม่อีกตัวหนึ่งครับ เอฟ ซี ครับ มีอีกตัวหนึ่งนะครับเนาะได้เป็นสามตัวเลยบัตรนี่ ได้เป็นสามตัวเลยเจ็ดศูนย์แล้วครับ เอฟ ซี ครับเจ็ดศูนย์แล้วนะครับเด้อเอาได้มาแล้วเนาะครับเนาะ สิสรุปตัวเลขอยู่ต้นอ่าเขาเอิ้นต้นงิ้วผาหรือว่าต้น ต้นงิ้วนะครับเนาะต้นงิ้วที่ในน้ำเฮาหูจักว่าต้นงิ้วที่มีน้ำหลายๆนะครับ เอฟ ซี ครับ มีหลามหลายๆละน้ำเต็มอยู่นะครับเนาะแต่ว่าบัดนี้สิเอาศูนย์ตัวนี้ใส่อีกครับ เอฟ ซี ครับ ตัวนี้ก็เป็นศูนย์อีกขึ้นคือกันครับ เอฟ ซี ครับ นี่ครับ เอฟ ซี ครับ เนี่ย ศูนย์นี่คือกันครับ เอฟ ซี ครับ เออ ได้เจ็ดตัวหนึ่งก็ได้ศูนย์ อยู่คนละข้างแต่ว่าศูนย์ทั้งสองตัวนี่อยู่ล่างครับอันตัวนั้นเลขเจ็ดมันอยู่ข้างบนเนาะครับเนาะ นี่ครับเลขศูนย์ครับ นี่ มดมังกรครับเป็นตาไม้ได้ครับ เอฟ ซี ครับตาไม้ เฮาบ่ได้ เฮาบ่ได้อัน บ่ได้แต่งมันครับมันเป็นตาไม้ขึ้นมาเองตัวปุอยู่เลยครับเนาะ เอฟ ซี ครับคือกันกับเลขศูนย์อยู่ข้างนี้แหละครับ เอฟ ซี ครับ สรุปแล้วนะครับเนาะจากศูนย์สองตัวกับเลขเจ็ดนี่คือศูนย์เจ็ดศูนย์ครับ เอฟ ซี ครับ สาธุเด้อขอให้พวกขา จับเลขใส่ถือเด้อ ลูกขาเทวดาแม่ธรณีเลย ครับพอมีผู้ใดสังเกตบางทีมีแต่คนย่างไกลไปไกลมาเนาะครับเนาะ บ่ได้สังเกตว่าตรงนี้เป็น ตัวเลข เบิ้งแล้วก็ว่าต้นไม้ใหญ่ มีอันหั่งผึ่งหั่งบักใหญ่อยู่นี่ครับอีซี่ครับเป็นเจ้าเป็นจอมอยู่เนาะครับเนาะ จับตัวเลขได้จากต้นไม้ใส่คือศูนย์เจ็ดศูนย์ครับอีซี่ครับรังผึ้งนะครับต้นไม้รังผึ้งครับอีซี่ครับ เอาสำหรับคลิปนี้นะครับเนาะก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเด้อคันมากกัดจัดคันขัดกับผ่านคันมาคันชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กับทางช่องพ่อไสวพารวยนะครับพี่ครับ ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้พบกันใหม่ในคลิปหน้าขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับสวัสดีงามครับ